สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงมาริวรรณนนทแก้ว วันนี้จะมาติวโอเน็ตในข้อ สี่สิบแปด นะคะ โจทย์มีอยู่ว่า คำยืมภาษาต่างประเทศสองข้อใดไม่ใช่คำยืมภาษาจีน ข้อหนึ่งนะคะ จับเลี้ยงร้านนี้ขายดีทุกวัน คำที่ขีดเส้นใต้ไว้คือ จับเลี้ยง จับเลี้ยงนะคะ มาจากภาษาจีนนะคะ ข้อสอง กระเทียมไทย มีกลิ่นหอมมาก คำว่ากระเทียมนะคะ เป็นภาษาเขมรนะคะ เป็นภาษาเขมร ข้อสาม เขาชอบดื่มน้ำเก๊กฮวยอุ่นๆ คำที่ขีดเส้นใต้ไว้คือน้ำเก๊กฮวย น้ำเก๊กฮวยนะคะ มาจากภาษาจีนนะคะ ข้อสี่ จันอับกล่องไหนเป็นของฉัน คำว่าจันอับ มาจากภาษาจีนนะคะ ต่อไปข้อห้า ชะเอมใช้ทำยามีรสหวานชุ่มคอ คำที่ขีดเส้นใต้ไว้นะคะ คือชะเอม ชะเอมนะคะ เป็นภาษาเขมรนะคะ สองข้อที่ถูกต้องนะคะก็คือ ข้อสองและข้อห้านะคะ ขอบคุณค่ะ